เริ่มต้นชั่วโมงนี้เราห่างหายไปนานครับ เพราะว่านักข่าวชาวบ้านของเรานี่ก็แล้วแต่จะว่างนะครับ วันนี้ครับวันนี้ทางด้านคุณมาลีชัยคุณนะครับ มาลีชัยคุณจากทางด้านพระลานอำเภอนาตาลครับ จะมีเรื่องเล่าจากชุมชนมาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีครับคุณมาลีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณมาลีจะเล่าเรื่องอะไรให้ฟังครับวันนี้ครับ เห็นว่าเรื่องยาบ้าทำพิษหรืออะไรนะเหตุจากยาบ้าเหรอฮะ
อ๋อเรื่องยาว่าเป็นเหตุนะคะ
เป็นยังไงครับคุณมาลี
เล่าเลยนะคะ
เชิญครับเชิญครับ
ณที่หมู่บ้านนาหินโงนนะคะ
ครับ ฮะ
มีครอบครัวหนึ่งแต่ไม่เอ่ยนามนะคะ
ครับผม
มีลูก14 ปีติดยาเสพติดอย่างหนักเลยนะคะ
ฮะ โอ
เมื่อวัน้ที่ 20 เมษายน ขายยังดีที่ แม่ขายคืนมาได้นะคะ
เอาสร้อยแม่ไปขายเลย
ค่ะ
โอ้
ต่อมาวันที่ 21 เมษายนนะคะ
ครับ
ขโมยรถแม่ไปขายที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะรู้สึกว่า
รถอะไรฮะ
ได้คืนเลยค่ะ
รถอะไรรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะ
รถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
เอารถมอเตอร์ไซค์ไปขายประเทศเพื่อนบ้านเลย
ค่ะ
โอ้โห
ข้ามแม่น้ำโขงเลยนะคะ
ครับผม
อ๋อรู้สึก อากาศแม่รู้สึกแทบจะซอกนะคะ
อืม
แล้วพอกลับมานะคะ
ครับ
จะขายรถ ก็มีอาการคลุ้มคลั่ง อาละวาดนะคะ
อาละวาด
ค่ะ
อืม
เอามีดจี้คอแม่
โอ้โห
น่ากลัวจริงๆนะคะ
ครับผม
แต่ยังดีที่พ่อช่วยเอาไว้ทันนะคะ
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นที่บ้านพระลานเหรอฮะ
ค่ะ ตำบลพระลานค่ะเรื่องจริงตอนนี้เขาไปบำบัดแล้วนะคะ
อืม ตอนนี้ไปบำบัดแล้ว
อืม
เรื่องจริงเลย
ครับ
บำบัดที่ไหนครับผม
แม่เลย หลบซ่อนๆนะคะเพราะว่ากลัวลูกจะฆ่านะคะ
อื
โอ้โห
ม
2-3 วันต่อมาแม่จะรีบกินข้าวให้เสร็จก่อนค่ำนะคะ
โอ้ยขนาดนั้นเลย
เขาจะ อาละวาดถือมีดยาว ใครคนไหนเอาลูกเขาไปซ่อนเขาบอกว่าเขาจะฆ่า
โอ้โหแล้วตอนนี้ไปบำบัดที่ไหนครับ บำบัดที่ไหนทราบไหมครับคุณมาลี
ไม่ทราบค่ะไม่ได้ติดต่อเลย
โอ้ ครับผมเรื่องครับเรื่อง
ตอนนี้ เขาเลยตัดสินใจพ่อแม่เขาเลยตัดสินใจ
อืม
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปบำบัดนะคะ
อืมอืมครับที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนี่ตั้งใจจะบอกอะไรครับตั้งใจจะบอกว่าอะไร
ตั้งใจจะบอกว่า เด็กที่ อายุเล็กๆนะคะ
ครับ
อยากให้พ่อแม่ดูแลมากกว่านี้นะคะ
ครับผม
เพราะว่าเสียทั้งอนาคตเสียทั้งเวลานะคะเพราะว่าช่วงวัยเรียนอยู่นะคะ
ครับ ครับผม
อยากให้เพื่อนบ้านหรือว่า คนอื่นๆที่มีลูกนะคะ
ฮะ
ให้ดูแลให้ลูกมากกว่านี้นะคะ
ครับครับ
เพราะว่ามันทำให้เด็กๆบ้านเรารู้สึกว่าเสียอนาคต
ครับ
ทั้งติดยา
ครับ
จึงฝากให้เจ้าหน้าที่ให้เข้มงวดกว่านี้
ครับครับ
อืม
เอาละครับ
ชายแดนนะคะ
ครับครับขอบคุณมากครับคุณมาลีครับขอบพระคุณนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณมาลีชัยคุณนะครับจากอำเภอนาตาลครับคุณนพพรครับ
ครับ
เป็นนักข่าวชาวบ้านนะฮะซึ่งก็เอาเรื่องราวจากชุมชนของเขานี่แหละครับมาเล่าให้ฟังเป็นเรื่องน่าห่วงเหมือนกันนะครับ
ครับ เห็นบางครอบครัวก็
ขนาด ทำขนาดนั้น
เห็นบางครอบครัวก็แก้ปัญหาในทางที่ผิดนะ
อืม
ก็มีเหมือนกัน
แก้ไงฮะ
ก็คือ ก็ใช้วิธีคือฆ่าลูกชายนะฮะ
โอ้โห มีมาแล้ว
ก็เป็นการมีมาแล้วหลายรายด้วยนะครับเพราะไปทำร้ายแม่แม่ก็หวาดผวานะครับ
อือหือ ครับผม
พอพ่อฆ่าเสร็จแล้วก็ยืนรอมอบตัวนะครับแล้วก็ว่า
อืม
รู้สึกโล่งใจแล้วก็สบายใจที่ได้ทำวันนี้เหมือนกันครับ
ที่ได้อ่านข่าวออกรายการ8 โมงเช้าไปนะฮะ
ใช่ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะไม่ควรทำนะฮะ
ไม่ควรจะทำฮะ
ถึงแม้ว่าปัญหามันจะหมดไปแต่ก็เป็นการสร้างกรรมใหม่
สร้างกรรมใหม่ขึ้นมา
ครับ
ฆ่ากันไปฆ่ากันมาอีก
ใช่ก็แจ้งตำรวจนั่นดีแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่เอาไปบำบัดนี่ถูกต้องแล้วนะครับผมนะฮะ
อืม